ตั๋วหน่อย จะไปไหนกันเที่ยวไหน โอเค เดี๋ยวไปอุบลไปอุบล
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันเสาร์เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆ มาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับ ไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ชมวิวจากศรีสะเกษไปทางจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ซึ่งรถไฟที่เราจะเลือกขึ้นนะครับพาเด็กๆ นั่งชมวิวก็จะเป็นขบวนท้องถิ่นนะครับ 421 ต้นทางจากศรีสะเกษไปทางอุบลราชธานีนะครับ ใช้เวลาก็ ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับค่าตั๋วผู้ใหญ่ก็
จะไปไหนกัน
13 บาท เด็กก็จะประมาณ 7 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ นั่งรถกินลมชมวิวกันไปเนาะ
อะไรนะ
ไปเที่ยวรถไฟ
ไปไหนนะ
ไปเที่ยวรถไฟ
จะไปไหนล่ะ
รถไฟ
จะไปไหน
รถไฟ
จะไปโคราช
ไม่ใช่ ไปรถไฟ
รถไฟจะไปโคราช
ไม่ใช่
ไปไหนกัน
ไปขี่รถไฟ เดี๋ยว นี่เหรอรถไฟอยู่
เดินไปสิ
กินมาพี่
ไป บายบาย ไปก่อนเด้อบายบาย โอ้ยน้ำตกด้วย อหย่างโต๊ะอหย่างนี่ ทุเรียนเกมบ่ หนูไทยครับอย่างโต๊ะอหย่างนี่ นครลำดวนเกม บักอหย่างนี่ บักเขียบ เอ้ยบัก <laughs> มีเอ้ยบักทุเรียน ทุเรียน เห็นบ่แหลมๆบักทุเรียนนะ อย่าเบิ่งแหลมบ่
ลูกมาจ้า มาลูก มา เอาถูกตัวไหน เร็ว
<laughs>
ไหนตัวไหนมันสิออก
ใส่รางวัลที่หนึ่ง
พี่เบิ้ง พี่เบิ้ง
ใส่16 10 12 ล้านสิเบิ่งนะ
พี่เบิ้งลูก12 ล้านไหนลูกพี่เบิ้งตัวไหน ฮะ ตัวไหน ตัวไหนลูกพี่เบิ้งพี่ทั้งเทั้งพี่ทั้งเทั้งพี่ตัวไหน พี่เบิ้งพี่เอาให้พ่อ บอกตัวนั้นนะ
บ่ไอติมบ่กินมันหนาว เอาขนมได้อยู่
เดี๋ยวก่อนจะเดินทางนะครับเราก็แวะนะครับร้านข้างๆเนาะเติมเสบียงกันนะครับขนมอะไรของเด็กๆนะครับเพื่อจะ ได้นั่งกินชมวิวไปด้วยระหว่างทางเนาะ
เอาอะไรอ่ะ จอบหยังไม่ไง ไม่ไงจอบหยังนั่น ไม่จอบหยัง ได้อะไรบ้าง ไปเที่ยวได้อะไรบ้างฮะ โอ้ขนมคืออะไรเนี่ย300กว่าเอาเซเว่น <laughs> แล้วลินทำอะไรเนี่ย
ขนมหลาย
ขนมเต็มถุงเลย เรียนยังไง อ๋อเรียน หาเฮาบ่ ตาตาคือไว้ผมยาวนะ เฮาหลายเด้ นี่ก็เฮียนโพด <laughs>
นี่แหละ
อิหยังหาเฮา
บ่มีเฮาเลย
เล่นอิหยัง เล่นอะไรกัน
นี่บอกที่ค่ะว่าเป็นนิ้ว ก็ถูกตัว ต้องการดูว่าเลยนะ
มันมาบอนฮอดเดี๋ยวให้สัมภาษณ์แหน่ สัมภาษณ์แหน่หนูเคยขึ้นรถไฟบ่
บอกเคย
บ่เคยขึ้นเราเคยขึ้นบ่ บ่เคยขึ้นอันนี้ครั้งแรกบ่ ประสบการณ์ครั้งแรกของละออกับละลิน ขึ้นรถไฟ อืม สะพายไว้มันสิหลุดมันสิหาย เดี๋ยวรถก็มาแล้ว เดี๋ยวเขาสิลักของหนูสะพายไว้
เดี๋ยวรถไฟอีกสักครู่นะครับจะเข้าเทียบชานชาลาแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางกันเลยครับ
ออกแล้ว
เด็กๆดูตื่นเต้นกันน่าดูนะครับ
รถไฟสีแดงแล้วเด้อย่าติ้ง นั่น แล่นแล้ว อู้ ไปแล้ว เออเออเดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย เออ เดี๋ยว บ๊ายบายศรีสะเกษแล้ว บ๊ายบายแม่แอนแม่อ้อนแล้ว บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย กลับเองนะ
ไป
กลับเองนะคะ
อะไรไป
ใส่
นี่
คันนี้จะไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพปะ ไปกรุงเทพ มาแม่มาขึ้นสนามเด็กเล่นเร็วๆขี่ม้าครับเอื่อยเร็วๆ อุ้ย อะไรเร็ว ผมมีชุดใส่ชุดเอื่อยมันว่ามันใหญ่ ชุดสวยมากเลย พอดีด้วย มาเร็ว อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย ว้าว ดูพี่ตาต้าออกกำลังอุ้ยกล้ามแขนออกแล้วบัดนี้ มันคือลอยได้บัดนี้มาดึงเบิ่งให้ละเลียนมาดึงแหน่ ละเลียนสิดึงขึ้นบ่